อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ เก้า กันยายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ เก้า กันยายน เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเกมยูโรป้าลีกนัดแรกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม อี นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับเรอัลโซเซดาดจากสเปน หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งเกมนี้ก็ตามคาดนะครับเมื่อเอริค เทนฮาก rotation นักเตะหลายตำแหน่งคริสเตียโน โรนัลโดกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งในรอบ ห้า เกม และเกมนี้ก็เป็นการลงสนามในศึกยูโรป้าลีกครั้งแรกในอาชีพค้าแข้งของเจ้าตัวด้วยนะครับส่วนทางด้านคาเซมิโร่เกมนี้ก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับกองทัพปีศาจแดงเกมแรกของเจ้าตัวด้วยเช่นกันครับแต่ถึงแม้ว่าจะ rotation หลายตำแหน่งนะครับถ้าว่าฟอร์มโดยรวมนะไม่ถึงเข้าขั้นว่าจะแพ้โอกาสยิงก็มีเยอะนะครับแต่ก็จบไม่ได้กันเองแถมยังมาเสียจุดโทษจากจังหวะสุดน่ากังขาของลิซานโดมาร์ติเนสเลยนะครับที่เจ้าตัวพยายามเข้าไปบล็อกลูกยิงซึ่งบอลจังหวะแรกนะโดนขาและกระทบมาโดนแขนอีกทีนะครับโดยตามกฎของฟีฟ่าแล้วจังหวะนี้ไม่ฟาวล์แต่กรรมการในเกมนี้ก็คือมาโก ดิเบลโลจากอิตาลีนะครับเป่าเป็นจุดโทษทันทีแถมไม่มีการเช็ค วี เอ อาร์ เพื่อ recheck อีกครั้งด้วยนะครับว่ามันฟาวล์จริงหรือเปล่าโดยรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของแมนยูไนเต็ดก็ตามนี้เลยนะครับในเทวันเป็นดาบิดเดเกอา กองหลังครับมีดิโอโกดาโลแฮร์รี่แม็กไกวร์วิกตอร์ลินเดเลฟและก็ทีเรลมาลาเซียด้านกลางนะครับเฟร็ดคาเซมิโร่และก็คริสเตียนเอริกเซนสามตัวรุกครับมีแอนโทนีคริสเตียโนโรนัลโดและก็แอนโทนีอีลังกาครับโดยเกมนี้แมนยูไนเต็ดเสียประตูจากลูกจุดโทษที่บอกไปนะครับในช่วงครึ่งหลังที่ ห้าสิบเก้า และก็เป็นเบลสเมนเดสสังหารไม่พลาดนะครับซึ่งหลังจากเสียประตูนะครับแมนยูไนเต็ดเองก็พยายามเดินหน้าเข้าใส่เต็มที่และก็เปลี่ยนบรรดาตัวรุกอย่างเจดอนซันโชและก็สองดาวรุ่งอย่างอเลฮันโดกานาโชรวมไปถึงชาลีแม็กนิลลงสนามมานะครับแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถทวงประตูตีเสมอได้ทำให้จบเกมแมนยูไนเต็ดก็พ่ายกับเรอัลโซเซดัดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับโอโมเนียเปิดบ้านแพ้กับเชอริฟไปสามประตูต่อศูนย์ครับโดยเกมนัดต่อไปของกองทัพปีศาจแดงในศึกยูโรปาลีกนะครับก็จะเป็นช่วงกลางสัปดาห์หน้าวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับด้วยการบุกไปเยือนเชอริฟติลาสปอร์ที่มอนโดวาซึ่งเกมคู่นี้จะแข่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้กันนะครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกกับจุดโทษสุดน่ากังขาของเรอัลโซเซดัดครับจากภาพช้านะครับจะเห็นว่าบอลเนี่ยไปโดนช่วงขาก่อนแล้วก็ค่อยไหลมาโดนช่วงแขนซึ่งก็เป็นการสไลด์สกัดบอลตามปกติอยู่แล้วนะครับแขนก็ไม่ได้กางมาขนาดนั้นต้องบอกว่าเป็นท่าทางตามธรรมชาติของการสไลด์ดักบอลอยู่แล้วครับซึ่งตามกฎของฟีฟ่านะครับจังหวะนี้ไม่ใช่จุดโทษอย่างแน่นอน หนึ่งร้อย อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่มันน่าสนใจนะครับก็คือจังหวะนี้กรรมการก็อยู่ตรงนั้นพอดีเลยนะครับและคงมั่นใจมากครับว่าจังหวะนี้บอลโดนแขนโดยตรงก็เลยเป่าให้เป็นลูกจุดโทษของเรอัลโซเซดาดนะครับและที่สำคัญนะครับกรรมการที่สี่ที่อยู่ในห้อง วี เอ อาร์ ก็เห็นชอบด้วยนะครับว่าจังหวะนี้ควรเป็นลูกจุดโทษซึ่งถ้าเป็นในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับจังหวะนี้ยังไงก็ไม่น่าจะใช่ลูกจุดโทษอย่างแน่นอนหากว่ากรรมการใจเย็นมากกว่านี้และก็เดินมาเช็ค วี เอ อาร์ อีกสักครั้งหนึ่งครับมากันที่ประเด็นที่สองนะครับแมนยูไนเต็ดเสียสถิติในการเจอกับเรอัลโซเซดาดก่อนเกมนี้นะครับตั้งแต่ที่แมนยูไนเต็ดเคยพบกับเรอัลโซเซดาดมากองทัพปีศาจแดงไม่เคยแพ้กับทีมจากสเปนทีมนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับซึ่งที่ผ่านมาเป็นการชนะหนึ่งและก็เสมอกันไปอีกสามเกมก่อนสุดท้ายในเกมวันนี้ครับก็เสียสถิติด้วยการแพ้กับเรอัลโซเซดาดเกมแรกจนได้ครับมากันที่ประเด็นที่สามนะครับคริสเตียโนโรนัลโดแปดเกมหลังสุดศูนย์ประตูศูนย์แอสซิสต์นอกจากเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่คริสเตียโนโรนัลโดได้มีโอกาสลงสนามเล่นในศึกยูโรปาลีกแล้วนะครับก็ยังเป็นการลงสนามเป็นตัวจริงในรอบห้าเกมของเจ้าตัวให้กับทัพปีศาจแดงด้วยนะครับหลังจากในช่วงสี่เกมที่ผ่านมานะเป็นตัวสำรองทั้งหมดในเกมกับเรอัลโซเซดาดนะครับโรนัลโดมีโอกาสโหม่งบอลไปซุกก้นตาข่ายอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็น่าเสียดายที่ถูกจับล้ำหน้าซะก่อนทำให้จนถึงตอนนี้ครับเจ้าตัวยิงประตูไม่ได้มาแล้วแปดเกมติดต่อกันเข้าให้แล้วครับเรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับเริ่มกันที่คนแรกครับดาบิด เด เค อาร์ ได้หกคะแนนเกมนี้ เด เค อาร์ แทบจะไม่ได้เจองานยากตลอดทั้งเกมนะครับและก็เกือบจะเซฟลูกจุดโทษของเบลสแมนเดสผู้เล่นของเรอัลโซเซดาดได้แล้วเมื่อพุ่งไปถูกทางดิโอโกดาโลหกคะแนนเกมนี้ดาโลมีโอกาสได้เติมขึ้นไปมีส่วนร่วมกับเกมที่ริมเส้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับในการรับมือกับทาเคฟุสะคูโบะและก็ไอเฮนมุนยอสสองผู้เล่นของเรอัลโซเซดาดก่อนสุดท้ายจะถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงครึ่งหลังครับเทเรลมาเลเซีย หกจุดห้า คะแนนแมตช์นี้ของมาเลเซียนะครับเกมรุกอาจจะช่วยได้ไม่มากนักแต่ก็มีความตื่นตัวสูงมากครับในการเล่นเกมรับอ่านเกมดีและก็ชิงจังหวะแย่งบอลเก่งมากครับซึ่งถือว่าวันนี้มาเลเซียมีฟอร์มค่อนข้างดีเลยเลยครับแฮร์รี่แม็กไกวร์หกคะแนนสำหรับแม็กไกวร์นะครับแมตช์นี้อาจจะไม่มีทีเด็ดในการวางบอลยาวจากแดนหลังแต่ก็ถือว่ารักษามาตรฐานในเกมรับกับบทบาทกัปตันทีมได้อย่างดีครับไม่ได้มีช็อตผิดพลาดให้เห็นวิกตอร์ลินเดเลฟหกคะแนนเกมนี้สำหรับลินเดเลฟนะครับก็เช่นเดียวกับแม็กไกวร์ที่ทำผลงานได้โอเคระดับหนึ่งแต่พอเริ่มครึ่งหลังมานะครับก็ถูกโยกไปเล่นตำแหน่งแบ็คขวาและก็มีบางจังหวะที่ปิดการครอสของทาเคฟุสะคูโบะไม่ดีครับคาเซมิโร่หกคะแนนคัดท้ายอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์คอยเชื่อมเกมนะครับแมตช์นี้ไม่ได้เจอกับงานยากนักในช่วงครึ่งแรกแม้จะมีช็อตถูกแตะลอดดากไปครั้งหนึ่งก็ตามในช่วงครึ่งหลังพยายามเติมขึ้นหน้ามากขึ้นนะครับและก็มีโอกาสยิงไกลได้ลุ้นอยู่สองครั้งด้วยกันเฟร็ดห้าคะแนนเกมนี้เฟร็ดเล่นในบทบาท box to box สัมผัสบอลอยู่หลายครั้งนะครับที่แดนกลางแต่บอลที่ส่งออกจากเท้าของเฟร็ดให้กับเพื่อนร่วมทีมในเกมนี้นะครับต้องบอกว่าแทบหวังผลไม่ได้เลยครับซึ่งโดยรวมแล้วนะครับเป็นเกมที่แย่อีกเกมหนึ่งของเฟร็ดครับคริสเตียนเอริกเซนหกคะแนน น่าจะเป็นนักเตะของทัพปีศาจแดงที่โดดเด่นที่สุดแล้วนะครับในช่วงครึ่งแรก เป็นจุดศูนย์กลางของการขึ้นเกมรุกผ่านบอลสู่พื้นที่สุดท้ายให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ลุ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ก็น่าแปลกใจนะครับที่เจ้าตัวถูกเอริค เทนฮากเปลี่ยนตัวออกจากสนามหลังจากจบครึ่งแรก แอนโทนี่ ห้าจุดห้า คะแนน เกมนี้ต้องบอกว่าแอนโทนี่ค่อนข้างเงียบนะครับหลังจากเจอคู่แข่งหนาตามประกบติดแทบทั้งเกมเลยครับแอนโทนี่ เอลังกา หก คะแนนแมตช์นี้แอนโทนี เอลังกาได้บอลค่อนข้างเยอะนะครับทางริมเส้นฝั่งซ้าย และก็น่าจะดูดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับเกมรุกของแมนยูไนเต็ดในแมตช์นี้ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับแอนโทนี เอลังกาก็มักจะเสียบอลในจังหวะสุดท้ายเป็นประจำครับคริสเตียโน โรนัลโด ห้า คะแนน จังหวะในแมตช์นี้ไม่ค่อยดีนะครับขาดขาดเกินเกินบอลมาถึงก็ไม่มากนัก ในช่วงครึ่งแรกได้โหม่งบอลซุกก้นตาข่ายไปครั้งหนึ่งแต่ก็น่าเสียดายถูกจับล้ำหน้าซะก่อนครับ มากันที่ตัวสำรองนะครับบรูโน่ ฟ r นันเดส หก คะแนนบรูโน่ลงมาแล้วแผลงฤทธิ์ได้ครอสบอลจากริมเส้นทางฝั่งขวานะครับ และก็สร้างโอกาสให้กับโรนัลโดได้โหม่งทันที แต่ก็น่าเสียดายที่พลาดไปนิดเดียวครับ ส่วนภาพรวมนะครับถือว่าโดดเด่น และก็ทำให้เกมรุกดูดีขึ้นอย่างชัดเจนลิซันโด มาร์ติเนส หก คะแนน โดยรวมถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็โชคร้ายโดนจับแฮนด์บอลแบบไม่น่าเสีย เกมนี้มีจังหวะสกัดบอลสวยๆให้เห็นหลายครั้งด้วยครับ เจดอนซานโช ห้าจุดห้า คะแนน ลงสนามมาในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะครับ แต่ก็แทบไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากมายในเกมเลยครับอเลฮันโด กานาโช ห้าจุดห้า คะแนน เกมนี้ลงมาแล้วมีโอกาสสับไกลอยู่ครั้งหนึ่งครับ แต่ก็หลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดาย ชาลีแม็กนิว ห้า คะแนน เกมนี้ลงสนามมาในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนะไม่ได้สัมผัสบอลแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับ สำหรับเอริค เทนฮากนะครับ เกมนี้ Manchester Evening News ให้คะแนนเทนฮากไว้ที่ ห้าจุดห้า คะแนนครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม